สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์กิจกรรมการ์ดตัวละครมาใหม่ครับ ซึ่งเป็นการ์ดตัวละครที่มีชื่อว่า ควีนสการ์เลต นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูสกิลความสามารถของการ์ดใบนี้กันก่อนครับ ว่ามันจะน่าตามหาหรือเปล่า โอเคนะครับ อ่า เราก็ไปดูในประกาศกิจกรรมมันเลย อ่า เรามาดูที่สกิลแรกครับ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโอกาสสาม อ่า โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัญเชิญสัตว์เลี้ยงทหารการ์ด แล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันรับคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างอาคารทั้งหมดที่มีนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Dark Seed ครับ อ่า ในการรับ marble ตอนเริ่มเกมเนาะ ถ้าเราสร้างเมืองมาเยอะ เราก็จะได้รับเยอะนะครับ ถ้าเราสร้างเมืองไว้น้อย เราก็จะได้เมือง อ่า เราก็จะได้ marble น้อยครับ ตอนเริ่มเกม อ่า ส่วนคำว่าอัญเชิญทหาร อ่า อัญเชิญสัตว์เลี้ยงทหารการ์ดคืออะไรครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงถูกอัญเชิญไปพื้นที่ด้านหลังของตัวละครหนึ่งช่องและจะติดตามตัวละครครับ อ่า มันก็จะตามตัวละครตัวนั้นนะครับ ไปเรื่อยๆครับ หากตัวละครเคลื่อนย้ายครับ จะหายไปหลังจากใช้สกิลในพื้นที่สัตว์เลี้ยงมาตกครับ อ่า หลังจากที่เราใช้ใช้สกิลสัตว์เลี้ยงมาตกปุ๊บ อ่า มันก็จะหายไปครับ เขาบอกว่า เขาบอกประมาณนี้เนาะ แล้วก็ครับ ถ้าสัตว์เลี้ยงมาตกพื้นที่ว่างหรือพื้นที่ของฉัน จะสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติครับ อ่า และก็ครับ เมื่อสัตว์เลี้ยงที่ตามหลังฉันครับ มา มาตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม จะทาสีสอง turn ไม่ อ่า ไม่ใช้สกิลเมื่อสัตว์เลี้ยงมาตกจุดท่องเที่ยวหรือพื้นที่พิเศษครับ อ่า สมมุติว่าสัตว์เลี้ยงมาตกพื้นที่พิเศษของแผนที่ครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อสร้างแลนด์มาร์คด้วยวิธี อ่า ด้วยสกิลสัตว์เลี้ยง สกิลที่เปิดใช้งาน การก่อสร้างโดยตรงอัตโนมัติของฉันจะไม่แสดงผลนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะคล้ายๆกับ แผนที่สัตว์เลี้ยงชายหาดครับตอนนั้น อ่า นานมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีมาแล้ว เออ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ เออ มันเล่นยังไงครับ แล้วก็ครับ สกิลที่สอง เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่าย marble และเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มมาหนึ่งคน มายังที่ตั้งของฉันครับ เมื่อไม่ออกมันจะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และถูกกักขังและถูกปล่อยจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งครับก็จะคล้ายๆกับบัตรเชิญ Home Party ครับ อ่า บัตรเชิญ Home Party เราต้องมีตังค์ด้วยนะ เราถึงจะเรียกฝ่ายตรงข้ามมาได้ อ่า อันนี้โอกาสมันเริ่มต้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าไม่ออกมันก็จะบวกอีกเป็น เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ไปเรื่อยครับ จน จนกว่ามันจะออกครับ แล้วก็กลับมาเป็นค่าเดิมอีกครั้งครับ หลังจากเรียกติดแล้วปุ๊บ อ่า มันก็จะขัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า ขังฟองนะ เออ ต้องลุ้นให้สกิลในการเรียกออกก่อนครับ มันถึงจะขัง โอเคเนาะ ส่วน buff ของการ์ดใบนี้ครับ Queen Scarlet ก็คือ เมื่อสร้างเมื่อสร้างสามอาคารครับอ่าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน เมื่อไม่ออกมันจะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็จะคล้ายๆกับเป็นยานครับเป็นจรวดเนาะแต่เปอร์เซ็นต์มันเริ่มต้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงหน้าหลังสี่ช่อง อ่าน่าจะดูดครับน่าจะดูดหน้าหลังสี่ช่องเนาะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มค่าผ่านทางที่แพงขึ้นครับก็จะเป็น อ่าคล้ายๆกับหมีเจ้าของอาคารประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ มันจะไม่ใช่ skill ของหมีนะ มันจะมีแค่ skill เป็น debuff ครับอ่าคูณสองคูณสี่คูณแปดคูณสิบหกอยู่บนหัวเท่านั้นครับอ่ามันจะไม่มี skill ของหมีเมืองแพงมา อ่ามีแค่ buff ของมันก็มีแค่ อ่าเป็นจรวด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่แสดงผลแล้วก็มีแกนแม่เหล็กดูโอธรรมดาแล้วก็ อ่าเพิ่มค่าผ่านทางที่แพงขึ้นครับ buff ของมันก็จะมีประมาณนี้ ส่วน buff ของอ่าวาเลนไทน์นาโอมิครับอ่าในอีเวนต์นี้เขาเอาการ์ดไว้นาเดียกับวาเลนไทน์นาโอมิมารีหลังด้วยเนาะ อ่าส่วนถ้าใครปิดวาเลนไทน์นาโอมินะครับ ก็จะได้รับ buff เมื่อก่อสร้างสามอาคารโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งจุดสตาร์ทครับ สองครั้งแล้วก็เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่พิเศษหรือพื้นที่หัวมุมครับก็จะเป็น buff ของ อ่าแปน teleport นะครับ ส่วน buff ของไวนาเดียครับถ้าใครปิดในอีเวนต์นี้ก็จะได้ก็จะได้รับ buff ดังนี้เลย เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทาง คูณสองครับแล้วก็ โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเลือกย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการของฉันครับก็จะเป็น buff ของบอลทองครับ อ่าบอลทองบวกกับโดนก๊อปปี้ครับโอ้โหแม่ง ตายยากอีกแล้วว่ะเมื่อไว้นาเดียมีมี buff ทีไรครับโอ้โหแม่ง บอกตามตรงเลยนะครับว่าตายยากมาก เกมมันจะค่อนข้างอวยนะเออเหมือนกับคราวที่ตอนมันมาใหม่ๆเลยไว้นาเดียโคตรน่ารำคาญครับบอกตามตรงเลย อ่าแล้วก็ครับรางวัลในการปิดอีเวนต์ครับ อ่าควีนสกาเลต วาเลนไทน์นาโอมิแล้วก็ไวนาเดียครับปิดตัวใดตัวหนึ่งมาครับรับไปเลยครับหนึ่งร้อยเพชรถ้าใครปิดทั้งสามตัวก็รับสามร้อยเพชรไปเลย โอเคเนาะอ่าน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของ อ่าการ์ดใหม่ครับเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการตามหาการ์ดใบนี้กันก่อนครับ วิธีการตามหานะครับอ่าเราต้องโอ้โหมีสามตัวนะแต่ละตัวครับก็ใช้วัตถุดิบ S ไม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูที่ตัวใหม่ครับก็คือ Queen Scarlet นะครับอ่าเราต้องเก็บอะไรบ้างครับก็คือเราต้องเก็บสะสมหา A บวกหนึ่ง A บวกสองและก็ A บวกสามครับอย่างละหนึ่งใบแล้วก็การ์ด S นะครับชุด Queen Scarlet ครับอ่า Queen Scarlet ห้าใบเลยนะโอ้โหห้าใบเลย เราถึงจะปิดอีเวนต์นี้นะครับอ่า ตามที่ผมไปดูอัตราครับอ่าอัตราในการออกของไอเทมครับ มัน drop อยู่ที่ ศูนย์ จุดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นี่แหละครับจำไม่ได้อันนี้แหละครับออกยากมาก ศูนย์จุดเจ็ด หรือเปล่านะผมจำไม่ผิด ออกยากนะครับ A บวกสามเนี่ย เออและก็ครับ ถ้าใคร ต้องการวาเลนไทน์นาโอมิครับอ่าก็คือไม่อยากได้ตัวใหม่เราต้องเก็บสะสมหา A บวกหนึ่ง สอง สามครับอ่าอย่างละหนึ่งใบเหมือนกันครับและก็ครับวัตถุดิบ S นะครับมันจะแตกต่างกันนะ ถ้าเป็นตัววาเลนไทน์นาโอมิครับจะต้องตามหาตุ๊กตาหมีของวาเลนไทน์นาโอมิจำนวนสี่ใบครับเอ้ยไม่ใช่สี่ใบครับห้าใบเลยโอ้โห ใช้เท่ากันเลยครับกับตัวใหม่ เออถึงจะปิดวาเลนไทน์นาโอมิได้ โอเคครับอ่ะเรามาดูไว้นาเดียครับเราต้องตามหายังไงครับก็เก็บเหมือนกันครับอ่า A บวกหนึ่ง A บวกสอง อ่าไม่ใช่อันนี้ A บวกหนึ่ง A บวกสองแล้วก็ A บวกสามครับอย่างละหนึ่งใบเหมือนกันแต่ที่แตกต่างกันครับก็คือ มันจะใช้การ์ด S นะครับอ่า S กุญแจแห่งพลังนะครับอันนี้ ใช้สี่ใบ เราถึงจะปิดไว้นาเดียเลย อ่าแล้วก็ครับในการตามหาการ์ด S พวกนี้ครับอ่าชุดของ ควีนสกาเลต ตุ๊กตาหมีของวาเลนไทน์นาโอมิแล้วก็ ตุ๊กตาหมีของอ่าไม่ใช่แล้วก็กุญแจของไวนาเดียครับเราต้องตามหายังไง อ่าเราต้องเก็บสะสมพวกนี้ครับอ่าก็คือ เอ หนึ่ง ทหารทหาร เอ หนึ่ง สองใบ ทหาร เอ สอง สองใบแล้วก็ทหาร เอ สาม สองใบ เอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ขออภัย ต่างหูของสกาเลตครับ เอ หนึ่ง สองใบแล้วก็ต่างหูสกาเลต เอ สอง สองใบครับ อ่ามันจะมีทหาร เอ หนึ่ง ทหาร เอ สอง แล้วก็ ต่างหู เอ หนึ่ง กับต่างหู เอ สอง ครับอ่าที่ผมไปดู อ่าอัตราการออกของไอเทมมาครับอันนี้ครับอ่าการ์ดทหาร เอ หนึ่ง ออกยากนะครับ อ่า drop ยากมากเลย เมื่อเราสะสมครบอย่างละสองแล้วครับอ่าอันนี้สองอันนี้สองอันนี้สองแล้วก็อันนี้สองนะครับ เราก็มาแลกลูกบาศก์ วัตถุดิบอีเวนต์แบบเลือกได้เลยนะครับในลูกบาศก์นั้นมีอะไรครับก็คือมันจะมีพวกการ์ด S พวกนี้ครับให้เราเลือกเลยถ้าใครอยากจะปิดตัวใหม่ครับเราก็ไปหมุนลูกบาศก์แล้วก็เลือกเอา ชุดควีนสกาเลตมานะครับถ้าใครอยากจะปิดวาเลนไทน์นาโอมิเราก็ไป หมุนลูกบาศก์แล้วก็ไปเลือกเอาตุ๊กตาหมีของวาเลนไทน์นาโอมิมาเลย และก็นะครับถ้าใครอยากจะได้ไว้นาเดียครับเราก็ไปหมุนลูกบาศก์แล้วก็เลือกวัตถุดิบกุญแจแห่งพลังมาได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับถ้าใครอยากจะปิดตัวใหม่นะ อ่าเราต้องตามหาการ์ดใบนี้ครับสิบใบนะครับสิบใบพร้อมกับ A บวกสามครับอ่าปิดแน่นอนครับ อ่า โอเคเนาะ แล้วก็ครับอ่าเล่นรอบพวกนี้ก็อย่าลืมไปเล่นนะครับอ่าบางทีครับ อ่าเราอาจจะปิดฟรีๆก็ได้นะเออเพราะว่ามีโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะสำหรับการ์ดใหม่นะ <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเออประมาณนี้แหละ อ่ามีมีสิทธิ์ได้การ์ดใหม่ด้วย มันไม่มีวาเลนไทน์นาโอมิกับ เอ่ออะไร กับไว้นาเดียมาในแพ็คนี้ว่ะมีแต่การ์ดใหม่กับพวกการ์ด S การ์ด A บวกการ์ด A พวกนี้นะครับก็ไปลุ้นกันเอาเนาะถ้าใครดวงดีก็เปิดได้ของฟรีไปเลย โอเคครับอ่าถามว่าอีเวนต์นี้ผมทำไหมผมบอกเลยนะครับว่าผมไม่ทำครับ อ่าเพราะว่าทำไมถึงไม่ทำเหตุผลที่หนึ่งครับก็คือเพชรน้อยครับอ่าเพชรน้อย <laughs> จุกไปกับอีเวนต์อ่าเขาเรียกอะไรสเก็ตบอร์ด อ่าบอร์ด paint ครับอ่าบอร์ด paint โอ้โห บังเอิญว่าอีเวนต์ที่แล้วครับผมทำอีเวนต์ <laughs> ผมกดผิดครับเออกดรับผิดไปกดเอาเวอร์ชันธรรมดามาครับโอ้โหสุดท้ายก็ปิดจนได้ครับสเก็ตบอร์ดครับอ่า ผมรูดหมดอ่าผม ผมรูดหมดเลยครับอ่าแพ็คพวกนี้ครับตอนอีเวนต์สกาอ่าตอนอีเวนต์ อ่าสเก็ตบอร์ดมาครับ อ่าตอนนั้น ไม่น่าเลยครับเสียเพชรไปตั้งเยอะเสียตังค์ไป เกือบพันครับตอนนั้น อีเวนท์ที่แล้วนะฮะเออส่วนอีเวนต์นี้ครับอ่าก็มีเพชร สองพัน ไม่น่าจะปิดครับอ่า เหตุผลที่สองครับอ่า นอกจากเพชรน้อยแล้วก็คือ skill มันค่อนข้างที่จะ ไม่น่าตามหาครับ skill มันเออ skill มันอ่า skill แรกครับก็คือ skill เขาเรียกอะไรอ่ามีตัวละครตามหลังอ่าสัตว์เลี้ยงชายหาดเขาเรียกอะไรวะผมไพ่ทหารหรือเปล่าเมื่อกี้ผมก็ลืมนะครับอันนี้ผมก็สนใจอยู่นะแต่ว่าผมมาเห็น skill บัตรเชิญผม อืมมันมีความแตกต่างจากเซิร์ฟเกาหลีว่ะมันไม่เหมือนกันเลยนะผมว่า จากที่ผมไปดูไปเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟเกาหลีมามันก็โหดอยู่นะเออมันมี skill สร้าง land คูณสิบอยู่ในตัวด้วยครับแล้วก็มี skill เมื่อตกพื้นที่ตัวเองหรือเปล่านะผมถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอ่าแปลงร่างฝ่ายตรงข้ามครับให้เป็นหุ่นนะครับอ่าเราก็จะโจมตีได้ง่ายครับพวกนี้อ่าอันนี้ไม่มีครับเขาถอดออกหมดเลย เออไม่แน่ใจนะครับว่าในอนาคตมันจะมีเวอร์ชั่น ที่โหดกว่านี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจอ่าก็รอติดตามกันตอนต่อไปเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมไปเปิด จากแพ็คที่เขาแถมมาก็แล้วกันครับอ่าอ่าแล้วก็มีพวกการ์ดกับจี้ครับ หรือเปล่านะ หรือมีแค่การ์ดหรือเปล่าที่เขาให้เราเล่นสามวันนะ เออมีดาร์กเลนมีไวอาชามีดาร์กเลออนอะไรประมาณนี้อ่าใช้ได้ไม่ไม่จำกัดครับแต่ใช้ได้ไม่จำกัดแต่ว่าภายในระยะเวลาสามวันครับไม่จำกัดรอบแต่เล่นได้แค่สามวันประมาณนี้ อ่างงไหมอ่าไม่น่าจะงงเนาะ ปั๊บ ตกใจหมดครับนึกว่าทหาร เอ หนึ่ง มานะครับ อ่าไม่มาแล้วนะครับ โอเคครับอ่าน่าจะประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง Mangda Channel TV เป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีนะครับบางวันก็อาจจะมีการ live stream สดเป็นบางช่วงเนาะอ่ะก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าการไลฟ์สดจากช่องของเรานะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ